โค้กเครื่องดื่มที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลคริสต์มาส วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ว่าโฆษณานี้ใช้กลยุทธ์การตลาดดิจิทัลอย่างไร
Something magic in the night. Can you see it shining bright? Always Coca-Cola.
โฆษณานี้เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความสุข และการเฉลิมฉลอง แต่คุณรู้ไหมคะว่ามันถูกสร้างขึ้นโดย AI ทั้งหมด เรามาวิเคราะห์กันว่า coca-cola ใช้กลยุทธ์ 4PS อย่างไรในโฆษณานี้ coca-cola ถูกนำเสนอให้เป็นเครื่องดื่มแห่งเทศกาลที่เชื่อมโยงกับความสุขและความอบอุ่นของครอบครัว แม้โฆษณาจะไม่พูดถึงราคาโดยตรง แต่ coca-cola ใช้กลยุทธ์ premium branding ทำให้มันเป็นเครื่องดื่มที่มีมูลค่าในใจผู้บริโภค coca-cola ขายผ่านทุกช่องทางแบบ Omnichannel ตั้งแต่ร้านสะดวกซื้อไปจนถึงแพลตฟอร์มออนไลน์ โฆษณานี้เป็นตัวอย่างของ Emotional Branding ที่สร้างความรู้สึกผูกพันกับแบรนด์ วิเคราะห์ส่วนผสมทางการตลาดดิจิทัลของโค้ก coca-cola เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ได้นำ AI มาใช้ในการสร้างสรรค์โฆษณา เพื่อผลิตเนื้อหาที่แปลกใหม่และน่าสนใจมากขึ้น แม้ AI จะช่วยลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มความสามารถในการปรับแต่งโฆษณาให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย แต่ก็มีข้อวิจารณ์ว่าภาพที่ AI สร้างขึ้นยังขาดอารมณ์และความเป็นธรรมชาติ coca-cola ใช้กลยุทธ์การตลาดหลายช่องทางและ digital first โดยให้ความสำคัญกับแพลตฟอร์มดิจิทัลเป็นช่องทางหลักในการกระจายโฆษณาทำให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างกว้างขวางมากขึ้น และแบรนด์ยังใช้ YouTube เป็นช่องทางหลัก เนื่องจากเป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะสำหรับการนำเสนอคอนเทนต์ในรูปแบบวิดีโอที่มีอารมณ์และเรื่องราว ช่วยให้สามารถสร้างความเชื่อมโยงกับผู้บริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพ โฆษณานี้ใช้กลยุทธ์ Emotional Branding โดยเน้นอารมณ์เพื่อเชื่อมโยงแบรนด์กับผู้บริโภค โค้กถูกวางเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลและความสุข สร้างความผูกพันกับช่วงเวลาพิเศษในชีวิตของผู้คน coca-cola ใช้กลยุทธ์อะไรในการทำตลาดโฆษณานี้ โค้กใช้ AI สร้างวิดีโอในการสร้างโฆษณาเพื่อกระตุ้นกระแสและการพูดถึง โดยเน้น Emotional Branding ผ่านเรื่องราวที่สื่อถึงความสุขและบรรยากาศเทศกาล พร้อมใช้ Omnichannel Marketing โดยให้แพลตฟอร์มดิจิทัลเป็นช่องทางหลักในการเผยแพร่ เพื่อเข้าถึงผู้บริโภคอย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ทางการตลาดของโค้ก โค้กมุ่งสร้าง brand awareness โดยทำให้โฆษณากลายเป็นสัญลักษณ์ของคริสต์มาสและสร้างความผูกพันทางอารมณ์กับผู้บริโภค นอกจากนี้แบรนด์ยังต้องการ กระตุ้นความรู้สึกเชื่อมโยง โดยทำให้โค้กเป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาแห่งความสุข พร้อมทั้งทดลองใช้ AI เพื่อสำรวจแนวทางใหม่ๆ ในการทำตลาดและเพิ่มประสิทธิภาพของโฆษณา ข้อความหรือ Key Message ที่ coca-cola ต้องการสื่อสารถึงผู้บริโภค เสียง เสียงเปิดขวดของโค้กที่สร้างความรู้สึกสดชื่น เสริมด้วยเสียงเพลงคริสต์มาสที่อบอุ่นและมีมนต์ขลัง เติมเต็มบรรยากาศแห่งความสุขและการเฉลิมฉลอง และเชื่อมโยงทุกคนเข้ากับโมเมนต์พิเศษของเทศกาลได้อย่างลงตัว บรรยากาศและโทนสีของภาพ สีแดงและสีทองที่โดดเด่นตลอดโฆษณา ไม่เพียงแต่สะท้อนตัวตนของโค้กแต่ยังเติมเต็มบรรยากาศแห่งความอบอุ่นของคริสต์มาส แสงไฟระยิบระยับและหิมะที่โปรยปรายช่วยสร้างความรู้สึกของเทศกาลและความมหัศจรรย์ ขณะที่ภาพของครอบครัวที่รวมตัวกันในบ้านที่อบอุ่น ตอกย้ำว่าโค้กเป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองและความสุขร่วมกัน รถบรรทุกของ coca-cola รถบรรทุกโค้กคือสัญลักษณ์แห่งเทศกาลคริสต์มาสที่ทุกคนรอคอย เป็นไอคอนสำคัญที่ปรากฏในโฆษณาช่วงเทศกาลมานานหลายสิบปี การมาถึงของรถบรรทุกเปรียบเสมือนการนำพาความสุขและบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองมาถึงทุกที่ ไฟระยิบระยับที่ประดับบนรถ สื่อถึงความมหัศจรรย์ของเทศกาลและการเดินทางของโค้กที่เชื่อมโยงผู้คนเข้ากับช่วงเวลาแห่งความสุข ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ โฆษณานี้คือหนึ่งในแคมเปญที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ คุณคิดว่าโฆษณานี้ประสบความสำเร็จไหม คอมเมนต์ด้านล่างเลย